มีครูคนไหนที่อ่าซุปเปอร์คิดถึงไหม
ครูน้ำผึ้ง
ครูน้ำผึ้งแล้วมีอีกไหมคะที่คิดถึง ฮะ เอ้าทำไมล่ะมีครูกี่คนอนุบาล
อนุบาลเตรียมอนุบาลจะมีสองคน
อ้าวแล้วอีกคนหนึ่งหนูไม่คิดถึงเหรอลูก
แล้วก็ครูไหม
เอ้าครูไหมครูไหมใจดีนะ ไม่คิดถึงเหรอ อ้าวอยู่ในห้องหนูเป็นหัวหน้าห้องไหมครับ <laughs> หนูอยากเป็นไหม
นั่งแถวสุดท้าย
นั่งสุดท้ายทำไมล่ะ
คุยกับเพื่อน เพราะว่าครูบอกว่านั่งไหนก็นั่ง
อ้าว
นั่งไหนก็
หนูโดนคุณครูดุบ่อยไหมลูก ฮะ
โดน
ทำทำไมจึงโดนคะ เอ้า
เล่นกับเพื่อน
เอาเล่นกับเพื่อน
ตอนทำงานก็คุยกัน
เอารู้ตัวอีก โอ้ย